วันนี้ราตรีจะพาพี่น้องมากินแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้สดนะคะทุกคน น่าทานไหมคะทุกคน แกงเห็ดขมค่ะทุกคน ร้อนๆเลยนะคะทุกคน เพิ่งแกงเสร็จค่ะ ราตรีไม่ใส่น้ำย่านางนะคะ ราตรีเอาน้ำธรรมดาแกงนะคะพี่น้องค่ะ กินด้วยกันค่ะ แซ่บ ฮ้อน แซ่บ เฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง ร้อนอยู่เดะ อืม เห็ดขมพี่น้อง ราตรีไม่ได้ใส่หน่วยพริก บ่ได้ใส่พริก ใส่ผักอีตู่ ใส่ชะอม ผักกะแยง ปลาร้า เกลือ นะคะพี่น้อง แค่นี้ค่ะ ราตรีบ่ใส่พริก ใส่ชูรสนำค่ะ เหตุผลทำไมราตรีไม่ใส่ชูรสนะ เออ เหตุผลทำไมราตรีไม่ใส่พริก เอาแบบตรงๆพี่น้อง ราตรีเฮ็ดงานหลาย ราตรีเจ็บคอ รา รา ราตรีเจ็บคอบัดทีนี้ ราตรีก็หังกว่าไข้แหน่ กินน้ำร้อนนะคะพี่น้อง ก็เลยมากินนั่นเนี่ยพี่น้อง รู้สึกว่าไข้แหน่อยู่จ้ะ เพราะว่าเราได้เจอความร้อนลงไปเนาะ จากที่เราเจ็บคอ ถึงจะกลืนยากหน่อย บ่กินเลยก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะราตรีเฮ็ดงานอินเทอร์เน็ตนะคะ เฮ็ดงานคอมพิวเตอร์ก็ว่าบ่ปานล่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดงานออนไลน์เนาะ เข้ามาแล้วก็พี่น้องก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันในเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปเอเชียนะคะ อ่า จักอยู่ทิศใดแน่นะคะ พี่น้องทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะคะ พี่น้อง เฮามาเจอกันในโซเชียลนะคะ พี่น้องคะ ก็ทักทายกันจับไม้จับมือกันไว้นะคะ พี่น้องนะคะ ก็ก่อนอื่นราตรีก็ขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ ที่พี่น้องคะมามีปฏิสัมพันธ์ อ่า ราตรีก็เพิ่งวนกลับมา อ่า ขยันทำงานนะคะ ทาง อ่า บ้านแดงเฮานะคะ ทาง YouTube ก็ฝากพี่น้องผู้ที่ อ่า เพิ่น เอ่อ บ่ลืมหมู่เก่านะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณที่ อ่า ยังเข้ามานะคะ พี่น้องมาหาราตรี ราตรีก็กลับไปหาพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ คิดฮอดบ้านพี่น้องคือกันนะคะ บ่ได้ไปกินข้าวกินน้ำก็อยากไปกินแล้วจ้ะพี่น้อง อ่า อ่า บ่สำคัญดอกค่ะพี่น้องตรงนี้ ถ้าสิเว้าตรงๆ พี่น้องมาก่อนมาหลังก็บ่สำคัญค่ะนะคะ จั่งใดราตรีก็ไปหาพี่น้องคือเก่านะคะ คือเฮาทิ้งกันบ่ได้ล่ะพี่น้อง บ่มีพี่น้องบ่มี เอฟ ซี ราตรีก็อยู่บ่ได้คือกันค่ะ กินกันต่อเลยค่ะพี่น้อง กินนำกันนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมนะคะพี่น้อง เห็ดขมก็คือเห็ดยูคานะคะ จืดดีมากเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณคลิปนี้นะคะ อ่า พี่ภัทรพลเอาเห็ดขมมาให้นะคะ ราตรีก็เอ่ยด้วยความจริงใจนะคะ อ่า พี่น้องเอามาให้กิน ราตรีก็เอ่ยถึงเพิ่นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่นะคะ ที่เอาเห็ดมาให้น้องกินนะคะ อ่า ราตรีบ่ได้มีเวลาว่างเนาะพี่น้องค่ะ อ่า เพิ่นไปได้เห็ดมาเพิ่นก็เลยคิดพ้อนะคะ พี่น้อง ราตรีก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ปะนะคะ มีหยังกินก็มาตรงมาตอนน้องเสมอนะคะ ขอบคุณครอบครัวนี้นะคะ พี่น้อง เพิ่นดีกับราตรีหลายค่ะ มากินกันค่ะพี่น้องค่ะ ราตรีมัวแต่เฮ็ดงานพี่น้อง บ่มีเวลาได้ไปเก็บเห็ด ถ้าอ้ายบ่เอามาให้กินก็คือสิได้ซื้อกินคือว่าล่ะ แต่นี่อ้ายเอามาให้กินก็ได้แกงใส่หน่อไม้พอดี หน่อไม้นี่ก็พี่สาวของราตรีเอามาให้เด้อ พี่ติ๋มค่ะ ขอบคุณพี่ติ๋มมากๆนะคะ พี่สาวที่น่ารักนะคะ เพิ่นมีกอหน่อไม้นะคะ เพิ่นก็เลยหน่อไม้เพิ่นเกิดก็เลยเอามาห้อยไว้ให้กินค่ะพี่น้อง ราตรีก็เลยมาแกง ของราตรีกับสั่งอินเทอร์เน็ตมาปลูกอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ทันได้กินหน่อดอก อีกบ่โดนก็สิได้กินคือกันล่ะค่ะพี่น้อง เนื้อ เนื้อไหลพี่น้อง เฮ็ดงานแล้วพี่น้อง อยากมีเงินเนาะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ราตรีขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ